วันนี้จะไปขี่รถเล่น <laughs> จะไปขี่รถเล่นเด้อมึง อะไร เพราะว่ารถคันนี้ อ้าว <laughs> ไม่มีจุดหมาย เหนื่อยแล้วก็กลับยาหยี <laughs> เหนื่อยแล้วก็กลับ รู้แต่ว่า
ซื้อลูกชิ้น
ลูกชิ้นมา เศรษฐกิจช่วงนี้เป็นยังไงมั่ง ดีไหมไอ้น้อง อ๋อ
ได้แล้วค่ะ
อืม